แจ้งข่าวผู้สูงอายุ สอง เรื่องสำคัญ เบี้ยยังชีพและเงินเยียวยา ดูด่วนถ้าไม่อยากพลาดนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ล่าสุดนะครับสำหรับผู้สูงอายุก็มีเรื่องราวให้ปวดหัวมีเรื่องราวให้รู้สึกคิดหนักกันขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็มีอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับทางรัฐบาลก็ได้ออกมาประกาศอย่างชัดๆแล้วนะครับว่า สำหรับนโยบายเบี้ยของผู้สูงอายุนะครับจะเพิ่มให้หรือไม่หรือว่าจะลดลงหรือว่าจะอย่างไรนะครับ อันนี้ทางรัฐบาลได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ซึ่งผู้สูงอายุก็ติดตามข่าวนี้อยู่เหมือนกันก็คือเงินฌาปนกิจนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีการปิดสมาคมไปหลายสมาคมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็มีทางธกสก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับ ว่าเรื่องของสมาคมที่ธกสดูแลอยู่จะดำเนินการอย่างไรต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดของเรื่องนี้กันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ รับชมคลิปแล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรมาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับข่าวข่าวของผู้สูงอายุในช่วงนี้นะครับ ก็มีเรื่องที่อาจจะไม่ค่อยสบายใจแล้วก็อาจจะผิดหวังอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีอยู่สองเรื่องนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องหลายปีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ปีก็คือเรื่องของการปรับเพิ่มเบี้ยของผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ หลายท่านก็หวังนะครับว่าในชีวิตนี้นะครับจะมีการปรับเพิ่มเงินให้บ้างนะครับ อาจจะไม่มากนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นจากเดิมหน่อย แต่ว่าล่าสุดนะครับ รัฐบาลปัจจุบันนะครับ โดยนายเอกนิติรัฐมนตรีคลังนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยแบบชัดๆแล้วนะครับ ว่าเงินเบี้ยของผู้สูงอายุจะทำอย่างไรนะครับ ซึ่งนายเอกนิติได้ไปออกรายการทีวีนะครับ ก็ได้ชี้แจงแบบชัดๆแล้วนะครับ โดยนายเอกนิติได้บอกนะครับว่าสำหรับรัฐบาลปัจจุบันนี้นะครับ จะไม่มีการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพ หรือไม่มีนโยบายเพิ่มเงินผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ ก็จะได้รับเท่าเดิมนะครับ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นการยืนยันจากทางรัฐบาลโดยนายเอกนิตินะครับ รัฐมนตรีคลัง ซึ่งนะครับปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุก็รับ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งหลายคนหลายท่านก็ อยากจะให้รัฐบาลปรับเป็น หนึ่งพัน บาททั่วหน้านะครับ หรือปรับเพิ่มจากเดิมหน่อยก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ รัฐบาลที่ผ่านมาก็มีการ เห็นชอบในหลักการนะครับว่าให้ปรับเงินให้กับผู้สูงอายุ แต่ว่ารัฐบาลล่าสุดนี้ก็ปัดตกข้อนี้ไปนะครับ ก็เป็นนั้นว่าผู้สูงอายุนะครับจะยังไม่มีการปรับเพิ่มเงินนะครับ เบี้ยยังชีพแต่อย่างใดอาจจะหลายปีเหมือนกันนะครับอาจจะหนึ่ง สอง สามปีก็แล้วแต่ของอายุรัฐบาลนะครับก็ต้องมาลุ้นรัฐบาลใหม่ว่าจะมีการปรับเพิ่มให้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับไม่มีการปรับอย่างแน่นอนนะครับ และอีกเรื่องนะครับสำคัญไม่แพ้กันแล้วก็สร้างความวิตกกังวลให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเรื่องสำคัญนี้ก็คือนะครับ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ได้มีการยกเลิกถึงสิบแห่งทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับนั่นก็ทำให้ผู้สูงอายุหลายคนนะครับที่เคยส่งเงินไปนะครับบางคนก็ส่งมาเป็น สิบยี่สิบ ปีไม่ได้รับเงินตามที่หวังไว้เมื่อเสียชีวิตนะครับซึ่งหลายท่านก็คิดว่า เวลาเสียชีวิตไปลูกหลานก็จะได้ไม่ต้องมาลำบากก็จะมีเงินก้อนนี้ไว้จัดการงานศพนั่นเองแต่ล่าสุดก็มีการยกเลิกไปถึงสิบแห่งทั่วประเทศในเก้าจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับ โดยล่าสุดนะครับก็เปิดรายชื่อจังหวัดยกเลิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับสิบแห่งทั่วประเทศนะครับซึ่งการยกเลิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สิบแห่งครอบคลุมกว่าเก้าจังหวัดทั่วประเทศนี้นะครับสมาชิกในพื้นที่ก็เร่งตรวจสอบสถานะและก็สิทธิ์ของตนเองนะครับหลังมีคำสั่งเลิกและเตรียมเข้าสู่กระบวนการชำระบัญชีตามกฎหมาย ซึ่งนะครับมีการประกาศยกเลิกสมาคมฌาปนกิจสิบแห่งเก้าจังหวัดทั่วประเทศนะครับเพื่อชี้แจงให้สมาคมในพื้นที่รับทราบซึ่งการยกเลิกก็มีอยู่สิบแห่งนะครับครอบคลุมเก้าจังหวัดดังต่อไปนี้ซึ่งแบ่งออกเป็นสองกลุ่มครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับก็คือยกเลิกจังหวัดละหนึ่งแห่งนะครับรวมแปดจังหวัดนะครับก็หมายความว่าในหนึ่งจังหวัดที่จะประกาศรายชื่อต่อไปนี้ก็มีการยกเลิกไปหนึ่งแห่งนะครับ โดยจะมีหนึ่งแห่งก็คือจังหวัดปัตตานีสิงห์บุรีนครราชสีมาสุพรรณบุรีอ่างทองเลยบุรีรัมย์แล้วก็กำแพงเพชรซึ่งในจังหวัดกลุ่มแรกนี้นะครับจะมีแค่หนึ่งแห่งในแต่ละจังหวัดนะครับแต่ว่าทางรัฐบาลก็ไม่ได้แจ้งออกมานะครับว่ามีที่ไหนอำเภออะไรบ้างนะครับเรื่องนี้ทางผู้สูงอายุที่เป็นสมาชิกอยู่ก็จะต้องสอบถามไปยังสมาคมที่ผู้สูงอายุเป็นสมาชิกอยู่นั่นเองนะครับก็คือสอบถามด้วยตนเองนะครับอันนี้ก็ไม่มีรายละเอียดชี้แจงสักเท่าไหร่ แล้วก็กลุ่มที่สองนะครับยกเลิกจังหวัดละสองแห่งนะครับอันนี้ก็จะมีแค่จังหวัดเดียวก็คือจังหวัดศรีสะเกษนะครับอันนี้ยกเลิกถึงสองแห่งเลยนะครับในจังหวัดเดียวซึ่งเรื่องนี้เองนะครับก็มีประเด็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุนะครับก็หวังนะครับว่าเวลาเสียชีวิตไปนะครับเงินก้อนนี้ก็จะเป็นเงินค่าทำศพนะครับก็จะไม่ต้องเดือดร้อนนะครับผู้สูงอายุก็หวังอยู่เช่นกันและมีอีก เยอะเหมือนกันนะครับที่ผู้สูงอายุบางคนนะครับเข้าใจนะครับว่าเงินที่ฝากไว้ทุกเดือนหรือว่าเป็นปีนี้นะครับเป็นเงินเก็บของบั้นปลายชีวิตนะครับแต่ที่จริงแล้วเงินที่ส่งให้สมาคมสงเคราะห์ฌาปนกิจนี้นะครับเป็นเงินเพื่อช่วยเหลืองานศพเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นเงินออมแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็สร้างความเข้าใจผิดให้กับผู้สูงอายุอยู่เหมือนกันนะครับส่วนสาเหตุหลักๆที่ สมาคมฌาปนกิจต้องปิดตัวลงนะครับก็มาจากสี่สาเหตุหลักๆนะครับก็คืออย่างแรกนะครับการทุจริตนั่นเองนะครับก็คือเวลาสมาชิกส่งเงินเข้าสมาคมไปนะครับอาจจะมีการทุจริตนำเงินไปใช้ในส่วนตัวนั่นเองนะครับข้อที่สองนะครับก็คือสมาชิกค้างจ่ายนะครับบางคนก็ส่งไปส่งไปแต่ว่าพอถึงกลางคันก็ไม่ส่งเลยก็มีนะครับแล้วก็ข้อสามก็คือบริหารงานไม่ดีนะครับแล้วก็ข้อสี่นี่ก็คือสำคัญเหมือนกันนะครับก็คือว่ามีแต่คนเสียชีวิตนะครับแต่ว่าไม่มีสมาชิกสมัครเข้าไปใหม่นะครับก็คือคนเดิมก็เสียชีวิตไปแต่คนใหม่ไม่มีเข้าไปเพิ่มเติมจึงทำให้ขาดสภาพคล่องในการหมุนเวียนเงินเอาไปให้คนที่เสียชีวิตนั่นเองนะครับและล่าสุดนี้นะครับทางพม.ก็ออกมาชี้แจงแบบชัดๆแล้วนะครับว่าการยกเลิกสมาคมฌาปนกิจนั้นนะครับสมาชิกนะครับจะขอคืนเงินหรือขอแบ่งทรัพย์สินไม่ได้นะครับเงินหรือทรัพย์สินที่อยู่ในสมาคมนะครับจะต้องโอนไปให้สมาคมอื่นนะครับเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับก็หมายความว่าเงินที่ส่งมาสิบหรือยี่สิบปีถ้าสมาคมไหนปิดไปนะครับก็คือเงินที่ส่งไปก็คือกลายเป็นศูนย์เลยนะครับไม่ได้คืนแม้แต่บาทเดียวหรือว่าเสียชีวิตก็อาจจะไม่ได้รับเงินนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องเงินฌาปนกิจนี้นะครับก็น่าเห็นใจผู้สูงอายุอยู่เหมือนกันนะครับบางคนก็ส่งมาเป็นสิบปียี่สิบปีหวังเป็นเงินก้อนสุดท้ายนะครับให้ลูกหลานไว้จัดงานศพแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียวกับสมาคมที่ปิดตัวไปนะครับสุดท้ายนี้คิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ